ทำคะน้าหมูกรอบข้าวผัดหรืออะไรเงี้ย
หนูโยกกระทะด้วยเหรอก๊อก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 อย่างนี้ได้ไหม
ได้ได้ก็ได้ครับผม
หนูทำท่าโยกโยกสิโยกสิโยกแบบเชฟ
เดี๋ยวเขาให้โยกกระทะยกเอว
ไม่น้ำหนักกระทะมันหนักไง ตัวอะไรมันด้วย
อ๋อมันหนักขนาดนั้นเลยเหรออย่างนี้เหรอ
หนูกะกันนะพี่ชอบได้เนื้องานอ่ะ แล้วหนูอ่ะหนูทำกับข้าวไหมลูกนิว
ก็ จริงๆไม่ค่อยทำเท่าไหร่ครับกินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวใช่ไหมเขาไม่ค่อยทำใช่ไหม
ใช่
แล้วเคยกินฝีมือของเฮียไหม
เออ
ของ
ถ้าจริงจังจริงจัง
ก็ จริงจัง
จริงจังแบบจริงๆจังๆไม่ค่อยมีเท่าไหร่
สูตรไหมคะใครจะจุดเตาจับฉลากค่ะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้เขาจุดมาแล้วฮะพี่อ้น
ใครจะจุดเตา อ๋อจุดอยู่เหรอ
ผมปิดแล้วฮะผมปิดแล้วฮะ
อ๋อเอาเฮียปิดเหรอ
รีไว้เขาปิดแล้วจ้ะ
เฮียปิดทำไมอะ
ร้อนหน้า
เฮียเขาหลีเพื่อให้เฮียเพิ่ม
อ๋อ
มันร้อนหน้าหนูก็รู้สึกว่ามันได้ไอร้อนมาจากไหน
อ๋อเฮียร้อนหน้าลูกหมดบ้าน
เฮียก็เลยปิดไป
เหรอเฮียแล้วเฮียไม่บอกใครเขาไงแล้วพี่เสิร์ชเขาก็ตกใจไงเพราะพี่เสิร์ชเขาก็ทำหน้าที่ของเขาดีที่สุดแล้วขอบคุณพี่เสิร์ชค่ะ
ตอนแรกผมก็คิดในใจว่าไอร้อนมาจากไหน
ฮะ
ตอนแรกผมก็คิดว่าไอร้อนมันมาจากไหนพี่อ้น
ออกมาจากเตา
ใช่มาจากเตา
ไม่แล้วถ้าลูกร้อนลูกก็ต้องปิดแล้วนะเพราะตอนนี้เราจะบาร์บีคิวแล้ว
ได้เลยครับพี่อ้น
ลูกทำลูก ลูกเริ่มเลยร้อนยัง
ได้เลยใช่ไหมครับ
อุ้ยพี่กลัวขนนกที่ลงไปในบาร์บีคิวหนู ลูกทำเลยค่ะพี่ไม่กวน ถ้าตะกร้านี้ไม่มีเจ้าของรบกวนเอาขึ้นหลังรถรถได้เลย
เริ่มเลย
ผักตบชวาไง
อันนี้เอา
ดีจังเลยน่ารักอ่ะถ้าอยู่หลังรถจะดีมากเลย
อันนี้เขามีอะไรให้ทาไหมครับ
เขามีเพิ่มแบบว่าซอสบาร์บีคิวอะไรเงี้ย
อันนี้มีอะไรให้ทาไหม
อะไรนะลูก
เขามีซอสเพิ่มไหมครับ
ก็คือลูกเอาซอสตรงนั้นไปทากระทะก็ได้ค่ะ
เอาตรงนี้ไปทากระทะ
ใช่ได้ลูกไม่เป็นไรมันเป็นฟรีสไตล์ลูก นะคะ
เราจะทาทำไมครับ
อะไรนะหนู
ทำไมเราไม่ทาบนนี้ครับเราไปทาบนกระทะทำไม
ลูกไม่มีคำถามได้ไหมคะเพราะแม่ก็ไม่ทราบอะค่ะลูก ไม่ก็คือว่าเราไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วเราไม่ต้องทาอันนี้มีเอาไว้ให้หนูถามแม่แต่ถามว่าใช้จริงไหม ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้
เฮ้ยหนูสู้ๆซ่าๆแล้ว
คือแม่กำลังจะเข้าประโยคนี้ลูกก็ถามต้องทาไหมพอแม่กำลังจะง้างนี้ต้องทาไหมแม่กำลังอาหารไม่ต้องเข้า อาหารจะอร่อยหรือไม่อร่อยอยู่ที่ว่าเราทานกับใครใช่ไหมคะทุกคน
อาหารจะอร่อยไม่อร่อย
เพราะฉะนั้นวันนี้พวกเราจะรับประทานบาร์บีคิวกันอย่างอร่อยแน่นอนฮะ
ครับ
อะไรยังไม่ทันได้รู้เลยอะ
เมื่อกี้เฮียบอกว่าเอาไปไหนอะเฮีย
เอาเฮียลงตะกร้าแล้วอะ
กลับเข้าตะกร้าแล้ว ไม่ครับพี่อ้นพี่อ้นพูดมาได้เลยฮะ
แล้วพี่ก็จุดแล้วมามันซันแล้วอ่ะช่วยกันพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ
เอาไม่พูดแล้วเหรอ เมื่อกี้เฮียบอกว่าอาหารจะอร่อยไม่อร่อย
อยู่ที่อะไรเฮีย
ลืม
โอเคเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะกินบาร์บีคิวพร้อมกันอย่างอร่อยอร่อยค่ะขอเสียงปรบมือค่ะ มาเรามาปิกนิกกันเดี๋ยวทางด้านล่างเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เสิร์ฟบาร์บีคิวนะคะแล้วก็
อ๋อ
เราก็ grill ไปได้พร้อมกันเลยค่ะปิ้งไปค่ะนะคะอยู่ทางด้านล่าง
หอมมากฮะ
มีเจ้าหน้าที่มาแล้วค่ะ น้องเฟิร์สแอดเฟิร์สจะวัสเฟรสอยู่ไหนคะ เฟิร์สเปิดไมค์ค่ะ เดี๋ยวน้องเฟิร์สจะดูแลกิจการทางด้านล่างนะคะฮัลโหล
สวัสดีค่ะพี่อ้อนค่ะเห็นเมื่อกี้แอบมาดูนะคะ ครอบครัวทั้ง50ครอบครัวที่มาปิกนิกกันเนาะตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มแจกตะกร้าปิกนิกกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขออนุญาตแอบเข้าไปดูนิดนึง
ก็คือแต่ละบ้านจะได้รับอะไรบ้างจ๊ะ
ได้หนึ่งชุดเลยอ่ะเดี๋ยวเขาเข้าไปดูนิดนึงเอาด้านนี้ดีกว่า
จ้ะ
เอ้า
สวัสดีค่ะ เอาแล้วแจ็คพอตลงด้านนี้พี่อ้อนขาเห็นบอกว่าอยากได้ตะกร้าใช่ไหม
ค่ะ มาก
อิจฉาเขาเนาะ
ทำไง
มี50ครอบครัวที่ได้เนาะตะกร้านี่เห็นบอกว่าผักตบชวาที่คลองอยุธยาเกลี้ยงเลย
ใช่ไหม
ใช่ไหมเพราะว่าทำจาก
ก็ดีแล้วค่ะได้เอาผักตบออกจากคลอง
ผักตบชวา อ๋อ ถูกต้องนะคะแล้วก็สร้างรายได้ชุมชนด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านในมีอะไรกันบ้างนี่
จ้ะ
ด้านบนเป็นยังไงบ้างคะแอบสนใจตะกร้าอยู่เหมือนกันนะ
ก็คือแยกกันแล้ว3คนนี้ไง
ตะกร้าสวยตะกร้าสวย
ตะกร้าแข็งแรง
นะมีอยู่หนึ่งใบนะคะอ่ะด้านในมีเตาปิ้งแบบนี้มีอะไรบ้างเนี่ยขอดูหน่อยนี่เลย
จ้ะ
เดี๋ยวรอบาร์บีคิวมาเสิร์ฟนะคะเดี๋ยวเราทานกันไปด้วยกันนะอันนี้ขอดูหน่อยโชว์นิดนึงได้ไหมคะนี่เลยพี่อ้อนขาดูสิ
หนู
หุยมีแบบน่าทานมากนี่เลย
เฮีย เฟิร์ส
จ๋า
เฮียจะกินบาร์บีคิวแล้วค่ะ
เย็นแล้ว
บนเวทีเป็นไงบ้างเนี่ยขอดูหน่อย
บนเวทีคือ
ปิ้งเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
เรียบร้อยแล้ว
พร้อมมาก
อ๋อ
ใช่
ไหนจะโชว์นิดนึงนะ
ยังไงนะคะโต๊ะนั้นเป็นยังไงนะคะน้องเฟิร์ส
ไปเนี่ยชิมให้โชว์นิดนึงได้ไหมหนึ่งสองสามอ้าม
ยังไงนะมองไม่เห็นอุ้ย่
นี
คุณแม่
ทานยังสวยเลย
คุณแม่
โอ้ย
เรียกด้วย
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะอร่อยเนาะยอดเยี่ยมเนาะโอเคค่ะบนเวทีเป็นไงบ้างพี่ออนค่ะขอดูกิจกรรมบนเวทีบ้าง
รสชาติดีไหมคะ ให้น้องนิวกับเฮียเล่าดีกว่าว่าบนเวทีเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้
หอมมากครับ
สัมผัสแรกของ
หอมแล้วก็ยังไงนะเฮีย
ครับ
ถือหน่อยสิ ไหนมีอะไรบ้างหมูใช่ไหมคะหรือไก่
อันนี้น่าจะเป็นไก่ครับ
มะเขือเทศ
ไก่มะเขือเทศมีฟักทองครับผม
ใช่เฮียใช่ไหมคะที่ชอบกินมะเขือเทศ
จริงๆ
ผม
หรือว่านูนิว
ผมก็ชอบกินนะผมก็ชอบกินฟักทอง
แต่เฮียก็ชอบกินผักเหมือนกัน
มะเขือเทศมีไลโคปีน กินแล้วปีนขึ้นไปบนนั้นได้เลยแล้วก็ไปถ่ายรูปตรงนั้นไม่ตลกไม่มีใครหัวเราะเลย
<laughs>
ไลโคปีนช่วยต้านอนุมูลอิสระขอโทษที่เล่นเมื่อกี้แล้วกันนะคะตอนนี้พร้อมที่จะกินหรือยังคะแกะ
พร้อมครับ
พี่ว่าทำไมอันหนึ่ง
ไม่ได้สิลูก
ทานด้วยกัน
กินด้วยกัน
อันนี้ มันเป็นเซอร์ไพรส์ลูกวางก่อนพี่ต้องกินกับหนูสองคนสองไม้นี้อ่ะหนูเริ่มรับประทานก่อนค่ะ
ได้เลยฮะได้เลยอ๋อ
ทานได้เลยใช่ไหม
ทานได้เลยลูก
ทานด้วยกันครับทุกคน
กินพร้อมกันไหมครับ
ทุกคนทุกคนเขากินไปแล้ว
อ้าว
เดี๋ยว
อ่ะเชฟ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 
ทุกคนถือยกบาร์บีคิวให้ทานได้ไหมคะทุกคนยกก่อนแล้วนี่เอาแล้ว
อ่ะยก
กิน
อ่ะ
เดี๋ยว
เต็ม
มาฮะ
เชียร์พร้อมกัน
เลย
อ่ะแล้วทำสัญญาพร้อมกันก่อนพูดพร้อมกันข้าพเจ้า
ครับ
ข้าพเจ้า
ขอสัญญาว่า
ขอสัญญาว่า
สัญญาว่า
ไม่ดังพอ ถ้าพูดด้วยเหรอข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอสัญญาว่า
ขอสัญญาว่า
บาร์บีคิวนี้
บาร์บีคิวนี้
คือบาร์บีคิวสื่อรัก
คือบาร์บีคิวสืบรัก
กินลงไป
กินลงไป
เราจะคิดถึงกัน
เราจะคิดถึงกัน
ถึงแม้ว่าใครไม่ได้กิน
ถึงแม้ว่าใครไม่ได้กิน
ก็จะคิดถึงกัน
ก็จะคิดถึงกัน
จากนั้นกินค่ะรับประทานค่ะ กินค่ะ
ชนทิพย์หน่อย
ชนทิพย์อ่ะชนทิพย์ อ่ะมี request มาขอให้ไขว้มือค่ะไขว้มือแล้วก็กินค่ะเป็นไขว้มือ ไขว้มือกับพี่ค่ะไขว้มือกับพี่พี่ไขว้มืออย่างนี้แล้วก็กิน ไอ้
เต็มปากเลย
หนูหิวใช่ไหมเนี่ย
ไม่เรื่องครับ
หนูวิ่งงานนะลูกอ่ะ หนูเคี้ยวกันเป็นเรื่องเป็นราวเคี้ยวเหมือนได้คะแนนเลยอะเคี้ยวเก็บเหมือนเก็บคะแนนจิตพิสัยเลยอะ
อร่อยอะครับ
เดี๋ยว
เอาหนูตามด้วยมะเขือเทศสิลูกเปรี้ยวๆมันก็เออเปรี้ยวๆ น่ารักเนอะจริงจัง
เต็มปากอ้าวนี่มันเหมือนเพื่อนเฮียลูกใหญ่
คือในวงเล็บบอกว่า รับประทานพอเป็นพิธี
อ้าวติดมา
เอาติดมา
มีไปเลยไหมเนี่ย
ไม่เลยไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวพี่ประเสริฐไปซักให้ เอาลูกไม่เอาเข้าตรงนี้สิเดี๋ยวผีผลักไม่เอาไม่เอา
มันติดมาอ่ะ
มันติดมาเอาไงดีอะเอามาทางพี่ไหม เอาพี่เฮียช่วยหน่อยสิ
มะเขือเทศอร่อยมาก
เราให้เขาช่วยกันเองฮ่าฮ่าได้ได้ค่ะ หนูช่วยกันสิช่วยกันทำไงอะมันติดมายังไงมันต้องกินอีกไหมอะ อะไรเกิดเหตุอะไรอะอ๋อมะเขือเทศตกให้กับอ้าวกรี๊ดสิ
อร่อย
อร่อยกว่ามะเขือเทศที่เรากินปกติไหม
มันหวาน
มันหวาน
เฮ้ยแต่มะเขือเทศอร่อยมากนะ
ใช่ไหม ไหนแล้วพี่จะได้กินอันไหนอ่ะ
อุ้ยให้พ่อ
อุ้ยพี่อ้นเพิ่งนึกได้
เดี๋ยวอยากกินมะเขือเทศหรือไก่
เราต้องแบ่งกันมั้งอ่ะ
เฮียป้อนเลย
แล้วทำไมของพี่ตกจานมาจานตก
มะเขือเทศอร่อยมาก
ให้กินมะเขือเทศ
ไม่อันนี้มือผมไม่ลองฮะ
แล้วปกติคือว่าอะไร
เอา
ได้ กินได้ไหมเอาได้ เอาอันนั้น
นี่
อ่า
พูดไม่ได้แล้วคำใหญ่
-4 องศา เย็น
อะไรนะ
เย็น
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 มันยังเย็นอยู่
วางไว้ข้างล่าง
อ๋อมันเย็นแล้ว
ไม่เย็นแล้ว ไม่แต่ซอสบาร์บีคิวอร่อยนะพี่อ้น
ใช่ ทำจากแม็กกี้นะคะ หนู ทำจากแม็กกี้ซอสหมัก
ไม่น่าทำไมอร่อยขนาดนี้
เอามาเพิ่มเติมเหรอจ๊ะ
ทุกคนกินไปด้วยกันนะครับผม อันนี้ผมอยากรู้มากพี่อ้นอันนี้คือ ที่หนึ่งนี่คือครอบครัวเดียวกันใช่ไหมฮะ อ๋อนี่มีทั้งพ่อแม่ลูก ลูกสาว3 4 5 คนคนไหนเป็น
อะไรนะคะ
อ๋อคนนี้เป็นแม่
คุณเขาคือลูก
เขาคือลูกนะฮะ
เขาคือลูก
อ๋อ
ยังไม่ได้หรอครับ
ยังไม่ได้ พ่ออยู่บนเวที
อ๋อ
พ่อนิว
หนูเหรอ
ไหว้พ่อเลย
ไหว้พ่อสิลูก
เอาไว้พ่อ1 2 3
อย่าเลยครับเดี๋ยวผมแก่เร็ว
มัวแต่ไหว้พ่อบาร์บีคิวไม่เลย
<laughs> โอ๊ยไม่
วันคุณปู่
โอ๊ยไม่ก็เฮียเปิดไฟแรงอ่ะ
บนนี้นะคะยังมีอีก4ไม้เพราะฉะนั้นเราจะมีผู้โชคดี4คนที่นุนิวและซีจะมอบให้นะคะเดี๋ยวจะจับชื่อจากโหลแก้วที่พี่ประเสริฐกำลังนำขึ้นมาค่ะ
อ่า
ครับ
มาหนูช่วยกันจับคนละ2ท่านเลยจ้ะโหลละ2ใช่ไหม
เขาให้คนนั่ง
อ๋อ2คน2คน
สองคนเท่านั้นใช่ไหมครับ
อ๋อเป็น คนละหนึ่ง